สวัสดีค่ะครูพี่จี
ค่ะสวัสดีค่ะ
ช่วงนี้ครูพี่จีทำอะไรอยู่บ้างคะ
ช่วงนี้ก็มีงานวิทยากรนะคะ แล้วก็งานที่ปรึกษาให้กับตามบริษัทต่างๆ ค่ะ แบบที่จะเห็นนะคะ แล้วก็ยังมีงานสอนงานสอน ดีเทลยาอยู่เหมือนเดิมค่ะ
แล้วช่วงนี้วงการยาเป็นยังไงบ้างคะ
ช่วงนี้วงการยาคึกคักค่ะคึกคักเหมือนเดิม เพราะว่าโรคโควิดก็ยังอยู่เนาะแต่ว่าทุกอย่างมันเขาเลยเหมือนจะเบาลงเราเปิดประเทศแล้วใช่ไหมคะ ตอนนี้แต่ละบริษัทเนี่ยเขาก็มีรับคนเพิ่มเหมือนเดิมค่ะ ตามปกติ สามสิบถึงสี่สิบ บริษัทเหมือนเดิม แต่ว่าการสมัครล่าช้าหรือเร็วเนี่ยขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลนะคะ
อ่าแล้วช่วงนี้นักเรียนที่สมัครมาได้งานเร็วไหมคะ
อันนี้ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลค่ะ อันนี้แล้วแต่คนเลยนะ ถ้าน้องที่มีประสบการณ์อยู่แล้ว หรือว่าน้องที่เป็นเภสัชอะค่ะ อาจจะเร็วเร็วขึ้นนิดนึงเร็วกว่าปกติอะค่ะ แต่ถ้าน้องที่ไม่มีประสบการณ์เลย ก็อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงค่ะ อาจจะหนึ่งถึงสองถึงสามเดือนอะไรอย่างเงี้ย แต่มันก็ยังไม่แน่อีก เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับดวงแล้วก็จังหวะของแต่ละคนค่ะ เพราะว่าบางคนเขามากับดวงนะ มาเร็วจริงเรียนแบบอาทิตย์สองอาทิตย์เขาก็ได้งานเลยอย่างเงี้ยค่ะ บางคนก็ช้าเขาเรียกอะไร มันขึ้นอยู่กับดวง ขึ้นอยู่กับแต่ละบริษัทที่เขาจะ match กับเราไหมอย่างนี้ด้วยค่ะ
แล้วถ้ามีน้องๆสนใจอยากเข้าวงการดีเทลยาต้องทำยังไงบ้างคะ
ก็ add ไลน์ add เลยนะคะ at sign K Khajee นะคะ K H A J E E หนึ่งแปดห้า นะคะ หรือเข้าไปที่โปรไฟล์พี่ Khajee นะคะ ไปที่ Linktree ได้เลยนะคะ หรือไปที่คลิปที่ปักหมุดไว้นะคะ พี่ Khajee มีคอร์สสอนเกี่ยวกับ ดีเทลยานะคะ สอนสัมภาษณ์งาน สอนวิธีการทำงานเบื้องต้นเป็นยังไงเอ่อบอกรายละเอียดเรื่องเงินเดือนค่าน้ำมัน incentive ของแต่ละบริษัท หรือว่าทุกอย่างที่ทุกคนต้องรู้ทั้งหมดเลยนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ไปที่ลิงก์แรกที่ปักหมุดก็ได้นะคะ หรือจะ add ไลน์ add มาหาพี่ Khajee ก็ได้ค่ะ สอนนะคะ ดูแลปรึกษาได้ส่วนตัวจนกว่าจะได้งานค่ะ